คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็มาเดี๋ยวเรากลับมากันอีกครั้งนะผมกับเกม Fishing War หรือประมูลศึกนะ วันนี้เราก็มี point นะครับผมเริ่มต้นกันนะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย point กันนะครับวันนี้ โอเคมาก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ โอเค ไปเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะ มา โอเค เดี๋ยวขอปรับก่อนนะครับ เอาสักสี่ก่อนแล้วกันเนาะมาลุย ไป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  ตอนนี้น่าจะห้องพิเศษนะเดี๋ยวก็เอาขอ warm ไปก่อนแล้วกันนะครับ มาค่อย warm ไปก่อนเนาะ ถือว่าไอ้พวกนี้มายิงให้เรา warm ด้วย จะได้ตอนเป็นธรรมดามาจะได้พร้อมยิงนะครับ โอเค แม่งชักเริ่มตาใช่ไหมโผล่โผล่มาไม่ทันแล้ว เดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน อ๋อโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ อุ้ยโอเคได้มาตัวหนึ่งครับผม มันเริ่มที่จะไม่ค่อยบวกแล้ววะ ยังไงเริ่มโดนกินละ โอเคพอก่อนดีกว่าเดี๋ยวเก็บไว้รอห้องธรรมดาดีกว่าครับ เหลือเจ็ดร้อยเอง เอาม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 า โอเคมาละลุย ไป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 ขอหน่อยเว้ยขอหน่อยเว้ย อุ้ย โอ้โอเค ไม่ใช่อะไรครับผม งงเหมือนกันว่าเอ้ยมีอะไรขึ้นหรือเปล่าอ๋อไอ้นั้นได้ถุงไปนะครับ มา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  มาไปวงล้อเออวงล้อมาครับผม มาขอหน่อยดิขอหน่อยดิ หนึ่งพันหนึ่งพันอุ้ยหนึ่งพันครับผมโอเคงั้นสองพันต่อเลยสองพันต่อสองพันต่อสองพันอุ้ยได้เก้าสิบโอเคก็ได้อยู่ครับผมสามร้อยหกสิบนะ มาเริ่มได้คืนกลับมาละ มางั้นขอเพิ่มเป็นเอาแปดเลยกันนะครับมาวงล้อ อ่าลุยลุยวงล้อมาวงล้อมาโอเคมาแล้วครับ มาคอยดีคอยดี โอเคสองพันสองพันอุ้ยสองพันว่ะเชี่ย โอเคน่าจะได้เยอะนะครับผมรอบนี้ได้เท่าไหร่ได้มาอุ้ยสองร้อยครับผมโอเคได้มาหนึ่งพันหกร้อยครับไปตอนนี้เราได้คืนกลับมาที่หนึ่งพันแล้วนะครับผม ไปขออัดราชาต่อเลยแล้วกันนะครับทั้งนั้น ทีนี้อย่าตอนนี้บวกแล้วนะ แต่เหมือนก็จะเริ่มโดนดึงนะผมอุ้ยติดวงล้อมาอีกแล้วครับไปงั้นขอวงในในอีกรอบนะผมไม่เอาวงนอกนะขอวงในเท่านั้น โอ้โหสองร้อยยี่สิบเฮ้ยน้อยจัด โอ้โหนึกว่าจะได้เยอะกว่านี้เนี่ย โอเคไปขออัดต่อก่อนแล้วกันนะถ้างั้น ไม่เข้าวะ เฮียแถมเริ่มลดด้วยไม่ดีมั้งแบบนี้ โอ้โหน้อยจัดเลย โอเคคอยมาผมตอนนี้อยู่ยังอยู่ที่สองพันอยู่นะครับ มาถ้าเกิดยังดีๆแบบนี้อยู่ผมแล้วก็น่าจะพอได้นะ โอ้โหสองร้อยสี่สิบเที่ยเข้าน้อยมากเลย ไอ้ห่า ราชาราชาไม่โอ้โหไปซะละ ไม่ทันว่ะ แต่ตอนนี้ดูทรงก็เริ่มลดอีกแล้วนะครับ อืมผมอาจจะต้องพอว่ะทุกคนถ้าเกิดได้สองพันสามสองพันสี่เนี่ยน่าจะต้องพอประมาณนี้ก่อนนะ เพราะตอนนี้ดูทรงนี่คือลดลดเยอะอยู่อุ้ยโอเคขึ้นดีขึ้นมาอยู่ครับผมสองพันห้า ไป อีกนิดนึงอีกนิดนึง โอ้โหลดอีกแล้วดูดิ โอ้โอ้โหนี่ไงเหลือสองพันแล้วเนี่ย โอ้ตาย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 
ยอดไปเลย
โอเค โหคอนไม่เข้า เฮียลดลงหนักมากอะตอนเนี้ย โอเคขอสิบเลยกันนะครับผมราชามาลองสุ่มดู โอ้โหไม่ขึ้นด้วย เชี่ยกลับมาเท่าทุนมาโอเคได้หนึ่งพันสองร้อยผมมาเดี๋ยวรอรอต่อไปแล้วกันนะผมก็เหมือนเดิมก็คือผมไม่ยิงห้องพิเศษนะครับผมก็เดี๋ยวเราปล่อยผ่านไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเคไปดูกันต่อเลยครับ มามังกรมังกรทองมังกรทอง อุ้ยโอ้โหไม่เข้าเรา โอ้ดูทรงวันนี้น่าจะเรียบร้อยวันนั้นไงเรียบร้อยจนได้ครับเจอผมอุตส่าห์เล่นได้ดีขึ้นมาแล้วอ่ะ โอเคแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวลองดูรอบนึงเผื่อดีกลับมาได้ ก็ติดดูทรงวันนี้น่าจะไม่น่าจะไม่ work แล้วล่ะเออตอนแรกผมอุตส่าห์ดีดมาสองพันสี่ สองพันห้า สองพันสี่แล้วอะแต่ก็เออ ผมไม่พอเองนะครับผมก็ช่วยไม่ได้โอเคก็ ประมาณนี้ครับผมคลิปนี้เสียนะครับผมก็เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าผมค่อยมาแก้มือใหม่แล้วกันนะครับผมแต่วันนี้ก็ขอพอเพียงนี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราค่อย เจอกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย